สู่กายเขตทินของตนบังไฟนั่นวนไปตกใส่บุพลันพุนเป็นหลุมเป็นสะพานใส่เอินมาเดินนานนานเร็วหรือมาเท่านั้นทุกมือเห็นสางทองไฟเมืองพลาบกันได้ไฟสักนุนจุดไฟที่ปุบสื่นบนเมื่อฟ้าลอยมีข้านั่งละแม่นดังตัวบะหุ้มคุ้มดังคืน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 ของผู้อื่นก็ขึ้นคือดำดังกันมีสองบังท่อนั้นแตกอยู่ข้าค้อนอ่อนท่อนดีแต่ไฟผาแดงแตกโล่งขาวนั้นดับสถานเรือผาว่าพ่อแม่บุญนั้นเร็วบุญเลิกแล้วเลิกแล้วก็เมื่อบ้านสังสาว เอาหามองลงบาดนีอ้วน
ละแม่นพวกเจ้าก็สิเฮ็ดบ่เว้าเจ้าบ้านติ หมอลำก็เปียงเป็นหลายเถอะสันเด้เจ้า ผู้ฟังก็เปียงจังเป็นหลายเถอะสันเด้เจ้าเนี่ย โอ้ยอนุญาตเด้อแม่ใหญ่เด้อ จังใดก็มาฮอดมาถึงกันเพราะแห้งละบุญบ้านโตหีหมู่บ้านเพิ่นแล้วล่ะเฮาบาดเนี่ย
ยาวหามองลง